สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ จะพาเพื่อนๆมาขุดข่าอ่อนค่ะ เพราะว่าลูกค้าสั่งไว้แล้วก็เราต้องเอาไป ส่งลูกค้าด้วย แล้วก็ไปขายในหมู่บ้านด้วยนะคะ ข่าอ่อนของเราอยู่ข้างหลังค่ะ เป็นข่าแดงนะคะ พันข่าตาแดงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะขุดบางส่วนก่อนตามออเดอร์ของลูกค้าก่อนนะคะ เพราะว่าแม่มีเวลาแค่ ช่วงเช้านะคะ ที่จะมาขุดนะคะ ลุยกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะคะ บริเวณสวนหลังบ้านของเรา นู่นกระท่อมเล็กๆ แล้วก็กอไผ่ นู่นค่ะ นี่บรรยากาศช่วงเช้าอากาศดีมากค่ะ ไม่มีแดด แต่วันนี้ค่อนข้างอบอ้าวนะคะ ท้องฟ้าสดใสมากเลย พี่เพลง โบกมือบ๊ายบายหน่อยจ้ะ พี่เพลงจ๋า มีต้นมะม่วงอยู่ต้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ หน่อกำลังสวยๆเลยค่ะ แถวนี้เขานิยมทานหน่อเล็กๆอย่างนี้นะคะ ถ้า หน่อมันใหญ่มากเขาก็ไม่นิยมทานกันนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่สวยๆอวบๆเลยจ้ะ นี่เฉพาะกอเดียวนะคะ เพราะกอเดียวค่ะได้เยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวลุยเก็บกันต่อเลยนะคะ หนูจะเดินไปดูดอกกระเจียวไหม ได้เยอะแล้วค่ะเพื่อนๆได้เยอะแล้วสวยมากเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวแม่ขอขุดต่ออีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะได้เอาไปแกะกันค่ะ ไหนอุ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆ เมื่อเช้าไปขุดได้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะขากันนะคะ เพราะว่าลูกค้าสั่งมาก็คือให้แกะให้ด้วย นี่นะคะ โอ้ยสวัสดีค่ะด้วยเหรอลูก
สวัสดีค่ะด้วย
น้องพลอยไหนพี่เพลงพี่เพลงมาสวัสดีสิ
สวัสดีค่ะ
จ้า เมื่อเช้าพี่เพลงก็สวัสดีไปแล้ว เออใช่เดี๋ยวมะม่วงหล่นใส่หัว
ยาว ลูกสาว หัวแม่ลูก
อืม
หัวแม่พ่อ
แกะประมาณนี้นะคะ
แม่มะม่วงจะหล่น
เอ้ย ฮะ
หัว ก็หาไม่ล้าง
แถวนี้เขานิยมกินหัวด้วยนะคะหัวแล้วก็ลำต้นนะคะ นี่ หวานนะคะเห็นอวบๆอย่างนี้ก็คือรสชาติหวานด้วย หวานอมเผ็ดนิดหน่อยค่ะ
ไม่หนูตั้งขยะ ตรงนี้ค่ะแม่
อะไรอะลูก
หนูต้องขยับไปอยู่ข้างหลังคุณแม่
เอาขยับมาอยู่ข้างหลังคุณแม่ทำไมคะ
หนูกลัวว่ามะม่วงหล่นใส่หัว
ไม่มีหรอก
ใช่ใช่ ใช่ มีประตูดูด
อ๋อ
ส่ง อยู่ด้านข้างเอา นี่เร็ว โอ๊ยผสมสีกันแล้วก็กลายเป็นสีรุ้ง
หนูอยากกินเมม The finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
ฮะ ที่อยู่ หลังที่อยู่ตรง Little finger, little finger, where are you?
Here I am, here I am.
Here I am, how do you do? 我轻轻的，我轻轻的，
Where are you?
Where are you? Here I am, here I am, how do you do? มันชิงตันมันชิงตัน โล อาตา ตาตามาตาตามาเอาตาตา
นี่ค่ะเพื่อนๆ ได้เยอะแล้วค่ะ นี่สวยมากเลย อวบขาวอวบมากเลย นี่น่าทานมากเลยค่ะ น่ากินมากเลย นี่ เดี๋ยวแม่จะทำเป็นมัดเป็นมัดนะคะ มัดหนึ่งแม่จะใส่ประมาณ 11-12 หัวค่ะ 2 4 6 8 ประมาณนี้นะคะ อันนี้จ้ะ นี่นะคะ อันนี้นะ พับขึ้นไปค่ะ เราก็ใช้ต้นขานี่แหละค่ะมัด นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ 1 มัด
นี่
นี่ประมาณนี้ค่ะ สวยๆเลย อวบมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวขอมัดต่อก่อนนะ พี่เพลงฝุ่นมาอยู่ทางนี้ลูกแล้ว อุ้ย เอานมออกมาสิลูก ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปขุดข่าแดงนะคะก็ นี่ค่ะได้เรียบร้อยแล้วนะคะแม่แกะเรียบร้อยแล้วค่ะเก็บไว้ไปส่งลูกค้าตอนเย็นนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะทางช่องเพลงพลอย channel ค่ะ ขอบคุณมากขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะพี่เพลงสวัสดีด้วยลูกสวัสดีค่ะ
ไว้ค่ะ
บ๊ายบายอพลอยชัย
บ๊ายบา ย
<laughs> บ๊ายบาย